สวัสดีครับ
อันนี้ก็ใส่เลยเนาะ
วันนี้ครับพามาทำงานไกลหน่อยครับแถวแถวดอนเมืองเลยครับ แถวเชิดวุฒากาศครับยังไงก็กองทัพก็ต้องเดินด้วยท้องครับแวะซื้อปิ้งไก่กันก่อนเลยครับ กับส้มตำครับกินตอนเช้า ดูครับบรรยากาศโอ้โห นี่ครับเดินแล้วก็มาถึงบ้านนะครับ เลิศหรูอลังการเลยครับบ้านลูกค้าหลังนี้ ฉาบเรียบร้อยแล้วครับ ช่างสีก็กำลังลง skim coat อยู่ครับ นี่ครับวันนี้ผมมาทำบันไดเหล็กครับ ใส่แม่เรียบร้อยแม่เหล็ก ตัวนี้ใช้เหล็กสามนิ้วคูณหกนิ้วครับ ใหญ่มาก ขึ้นไปจากชั้นสองครับ นี่ เหล็กสามคูณหกนิ้วครับ แต้มไว้เฉยๆนะครับยังไม่ได้เชื่อมครับ ขึ้นรูปไว้ก่อน จากนั้นเนี่ยครับ ส่วนลูก ขั้นบันไดครับใช้เหล็ก flat bar ครับสองนิ้ว หนาสามมิลครับ พับเป็นฉากแล้วก็มาใส่แบบนี้เลยครับลักษณะแบบนี้เลย แล้วเขา top บนเขาก็จะเอาไม้เนื้อแข็งครับ เป็นบันไดแล้วก็เจาะยึดด้วยสกรู ยึดข้างใต้นะครับ ดูข้างบนครับ ช่างกำลังทาสีอยู่ครับ บนเลอะ ตรงนี้เป็นชานพักครับ ยึดด้วยเหล็กเก้าครับต่อเข้าอัดเข้ากับปูนไว้เข้าไปครับ แล้วช่างปูนเขาก็จะเก็บครับตามรอยนี้ก็จะเรียบร้อยครับไม่เห็นนี่ครับตอนทาสีเสร็จแล้ว ผมจบแค่สีกันสนิมนะครับ เป็นไงครับ สวยไหมครับ ใครสนใจทำงานเหล็กทำบันไดเหล็ก ราวกันตกราวบันไดโครงหลังคาติดต่อได้นะครับ เสร็จแล้วครับก็จะประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ